สวัสดีครับ ชื่อรัฐจำปามูลครับ มาจากโครงการเทศกาลแอนิเมชันนานาชาติภูแล สองห้าหกแปด ครับ ก็เทศกาลของเราเป็นเทศกาลภาพยนตร์แอนิเมชันครับ ที่มีโปรแกรมฉายแอนิเมชันที่หลากหลายน่าสนใจจากทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศครับ แล้วก็มี section ที่ open เพื่อให้คนที่ทำแอนิเมชันทั้งในไทยและต่างประเทศส่งผลงานมาร่วมฉายในเทศกาลได้ครับ คือเป้าหมายของเทศกาลเราก็คือ เหมือน เอาผลงาน digital art แอนิเมชันที่น่าสนใจมาฉาย มาจัดโปรแกรมฉายในพื้นที่เชียงรายครับ ให้คนในพื้นที่ศิลปินหรือผู้ที่สนใจแอนิเมชันได้มาดูมารับแรงบันดาลใจ แล้วก็มี section เวิร์กช็อปที่พัฒนา พัฒนาคนทำงานด้านแอนิเมชันด้วยครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนที่ Open Call ให้คนที่ทำงานแอนิเมชันส่งมาร่วมฉายเทศกาลได้ แล้วก็ เพราะว่าจริงๆแล้วเราอยากให้คนที่ทำงานสาย digital art ได้มองเห็นว่าเชียงรายอ่ะ เป็นพื้นที่ศิลปะที่เปิดกว้างสำหรับ digital art ด้วยครับไม่ได้มีแค่ physical art อย่างเดียวแบบ art ในทุกๆแขนงสามารถแบบมาเบ่งบานมาจัดแสดงที่เชียงรายได้ครับ โครงการนี้จริงๆ เหมือนเป็นการต่อยอดจากเทศกาลที่ผมเคยจัดที่กรุงเทพครับ ชื่อว่า Thailand Animator Festival เราจัดมา หก ครั้งแล้วครับ แล้วก็ มันก็จะเป็นเทศกาลที่จัดฉายแอนิเมชันแล้วก็ คัดเลือกผลงานที่น่าที่น่าสนใจมาฉาย แต่ว่าตอนนั้นเราก็จะให้น้ำหนักกับงานของนักศึกษาในไทยมากกว่า แต่ช่วงท้ายๆเราก็จะเริ่มมีงาน international มาร่วมฉายบ้างแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือผมผมย้ายมาอยู่ที่เชียงรายครับ แล้วก็มาเป็นคนเชียงรายเต็มตัวแล้วก็คิดว่า ด้วยพื้นที่ครับมันมีความน่าสนใจมาก แล้วผมว่า ถ้าคนทำงานแอนิเมชันหรือคนที่แบบอยู่หน้าจอได้มาเจอพื้นที่เชียงรายมันมันมีความแบบ มันมีความน่าสนใจหลายอย่างมี inspiration หลายอย่างมากครับ ก็เลยคิดว่า อยากทำเทศกาลที่ผูกกับพื้นที่หนึ่งแล้วก็ทำให้คนจากต่างๆ ชาติได้มองเห็นครับ อารมณ์เหมือนเทศกาลหนังแบบ เทศกาลหนังเมืองคานเบอร์ลินนะครับมันมีความแบบ เป็นเมืองเป็นอีเวนท์ที่มันแบบผูกกับจังหวัดผูกกับพื้นที่แล้วมันก็ มันก็กลมกลืนทั้งงานดิจิตอลแล้วก็เชิงวัฒนธรรมนะครับ เทศกาลของเราจะจัดขึ้นช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมสิงหาครับ แต่ว่าก็จะมี process ในการเปิดรับผลงานคัดเลือกโปรแกรมจากโปรแกรมก่อนหน้านั้น แต่ว่าตัวอีเวนต์จริงๆจะเกิดขึ้นในเดือนเดือนเดียวครับ แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็จะมีทั้ง งาน award งานจัดฉาย แล้วก็มีเวิร์กช็อปที่มาจากผู้เชี่ยวชาญในระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกมามาเวิร์กช็อปให้กับคนด้านแอนิเมชันครับ ก็ อยากให้คนที่ชอบดูแอนิเมชันหรือคนที่ทำแอนิเมชัน ลองติดตามโครงการของเราครับ แล้วก็น่าจะมีพื้นที่ให้ทุกคนได้เรียนรู้ได้แสดงผลงานได้รับแรงบันดาลใจแน่นอนครับ ขอบคุณครับ